บ้านเป็นจุดสำคัญของการ เก็บทรัพย์ เราออกไปจากบ้านเพื่อไปหาเงิน ไปสร้างเงิน ไปสร้างอาชีพ เมื่อเรากลับมาบ้าน บ้านจะต้องเป็นตัวกระตุ้นให้เรามีกินมีใช้ เก็บทรัพย์ที่เราหาได้ ไว้ภายในบ้านของเรา
เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติ เราจะเข้าใจฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยไม่ใช่ ความเชื่อ ปรัชญา หรือศาสนา แต่ฮวงจุ้ยคือความจริงของธรรมชาติที่ส่งผลต่อชีวิต
สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปของอาจารย์ทั้งลูกศิษย์และคนใหม่ๆ วันนี้ครูพี่เอกฮวงจุ้ยชีวิต บ้านกำหนดชีวิต จะมาแบ่งปันคำถามของลูกศิษย์หลายๆท่านที่ต้องการออกแบบบ้านให้บ้านส่งเสริมเรื่องการมีกินมีใช้และเก็บทรัพย์อยู่ ก่อนอื่นนะครับฝากคนใหม่ๆที่เข้ามาชมคลิปของอาจารย์ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ให้กับช่องของอาจารย์ด้วย ขอให้ทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเฮงรวยปัง ร่ำรวย สำเร็จมีโชคลาภตลอดเวลา อาจารย์บอกทุกคลิปว่าบ้านหรือที่อยู่อาศัยรวมถึงออฟฟิศสำนักงานเนี่ยเรามนุษย์เนี่ยนะครับตัวเราเองเนี่ยสามารถเลือกกำหนดได้ในตอนที่ ซื้อหรือสร้างเท่านั้น เมื่อเราเลือกซื้อหรือสร้างเสร็จแล้ว และเราเข้าไปอยู่หลังจากนั้นเป็นต้นไป บ้าน จะกำหนดชีวิตของเราเป็นไปตาม กลไกของพลังงานที่หมุนเวียนภายในบ้านหรือหลักฮวงจุ้ยนั่นเอง ถ้าฮวงจุ้ยดี พลังงานไหลเวียนอย่างถูกต้องตามกลไกของธรรมชาติที่จะส่งผลดีกับเรา เราก็โชคดีไป แต่ถ้าฮวงจุ้ยผิดกลไกของพลังงาน ไหลเวียนผิด ชีวิตเราก็แย่ในด้านต่างๆ ดังนั้นแล้ว การจัดบ้านก่อสร้างบ้านจัดวางห้องต่างๆนั้น สำคัญอย่างยิ่งยวด ต่อชีวิตของเรา บ้านเป็นจุดสำคัญของการ เก็บทรัพย์ เราออกไปจากบ้านเพื่อไปหาเงิน ไปสร้างเงิน ไปสร้างอาชีพ เมื่อเรากลับมาบ้าน บ้านจะต้องเป็นตัวกระตุ้นให้เรามีกินมีใช้ เก็บทรัพย์ที่เราหาได้ ไว้ภายในบ้านของเรา ให้เป็นคนที่ใช้จ่ายอย่างประหยัด ใช้จ่ายอย่าง มีประโยชน์และมีคุณค่า ตัวบ้านต้องกระตุ้นให้คนในบ้านเป็นคนที่เก็บทรัพย์อยู่ ใช้จ่ายเงินอย่าง มีประโยชน์ไม่ฟุ่มเฟือย นะครับ บ้านคือชีวิต บ้านไม่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็แล้วแต่ หลักการสร้างบ้านเพื่อกระตุ้นให้บ้านนั้นเก็บทรัพย์ได้ดีขึ้น หลักฮวงจุ้ยพูดถึงพลังงานลมพลังงานน้ำในอากาศ ที่เข้าไปสู่ในตัวอาคารหรือบ้านเรือน พลังงานลมและน้ำจากภายนอกที่เข้าสู่ภายในตัวนั้นแหละคือตัวฮวงจุ้ย มันไหลเวียนไปไหนบ้างภายในบ้านเราหรืออาคาร ก่อนที่มันจะออกจากบ้านเราไป มันไหลไปจุดไหนบ้าง จุดที่มันไหลกระตุ้นให้ เก็บทรัพย์ เก็บพลังงาน อยู่หรือเปล่า หลักพื้นฐานนะครับ บ้านหนึ่งบ้านจะต้องมีประตูหน้าที่ใหญ่ ประตูออกหลังบ้านที่เล็กเสมอ หลักสำคัญของการวางตำแหน่ง นะครับ จุดแรกคือห้องน้ำจะต้องอยู่หลังสุดของตัวบ้าน ไม่ว่าจะฝั่งไหนก็แล้วแต่แต่ต้องอยู่โซนหลังสุดเท่านั้น เสร็จแล้ว เมื่อพลังงานลมเข้าสู่ทางหน้าบ้านของเรา จุดสำคัญที่ลมจะต้องผ่านคือห้องครัวกับห้องน้ำบ้านหนึ่งหลัง ที่อยู่อาศัยจุดที่เก็บทรัพย์ของทุกบ้านตามหลักฮวงจุ้ยคือห้องครัวและห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นทั้งจุดอัปมงคลของบ้านและเป็นจุดเก็บทรัพย์อีกจุดหนึ่งของบ้าน ลมพลังงาน ชี่ลมและน้ำที่เข้าสู่ตัวบ้านจะต้องไหลผ่านห้องครัว และผ่านห้องน้ำ ก่อนที่จะออกหลังบ้านเสมอ และจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง ลมหรือพลังงานชี่จะต้องผ่านครัวก่อนผ่านห้องน้ำเสมอ ถ้าบ้านไหน ลมพลังงานที่ผ่านห้องน้ำก่อนห้องครัวบ้านนั้นจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่าย การทำอาชีพหรือทำธุรกิจ จะไปไม่สุดหรือติดขัด นะครับ พลังงานหลักๆ เมื่อเข้าบ้านจะต้องผ่านจุดต่างๆ แล้วแต่แหละห้องรับแขกห้องนอนอันนั้นเป็น อีกจุดหนึ่งที่ค่อยพูดในทีหลัง แต่จุดสำคัญคือจุดเก็บทรัพย์ของบ้านคือห้องครัวและห้องน้ำ พลังงานที่เข้าบ้านจะต้องผ่านห้องครัว เข้าไปในห้องครัว และผ่าน ห้องน้ำ แล้วออก หลังบ้าน เงินเข้าบ้าน100 บาท เข้าห้องครัวเพื่อให้บ้านนี้มีเงินเก็บมีกินมีใช้50 บาท ผ่านห้องน้ำเก็บทรัพย์ในห้องน้ำอีก30 บาท เหลือก็ต้องใช้จ่ายออกไป20 บาทแปลว่าบ้านนี้ก็จะมีเงินเก็บ80 บาท นี่พูดให้เห็นภาพนะครับ นี่คือหลักการในการวางตำแหน่งจุดสำคัญในการเก็บทรัพย์ของบ้านคือห้องครัวและห้องน้ำ ห้องลมกระแสพลังงานชีจะต้องผ่านห้องครัวก่อนเสมอ และผ่านห้องน้ำก่อนที่จะออกหลังบ้าน นี่คือการวางตำแหน่ง จุดสำคัญ เรื่องทรัพย์ภายในบ้านที่ดีที่สุด นะครับ สำหรับใครที่กำลังออกแบบบ้านอยู่กำลังก่อสร้างบ้านใหม่กำลังจะซื้อบ้านใหม่ก็นำหลักการนี้ไปเลือกซื้อเลือกออกแบบ หรือสร้างบ้าน เพื่อให้เราเข้าไปอยู่แล้ว ทุกคนที่อยู่จะต้องชีวิตดีขึ้น ชีวิตเฮงขึ้นทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขึ้นแล้วเงินที่ได้มาก็ต้องเก็บให้อยู่ด้วย นี่คือเรื่องสำคัญ ใครเห็นว่ามันมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้อาจารย์ด้วย พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ให้กับช่องของอาจารย์ เพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆในเรื่องฮวงจุ้ยกฎของธรรมชาติ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ ธรรมชาติรอบตัวเรามีผลกับชีวิตเรา แค่เข้าใจมันอย่างถูกต้อง หรือเข้าใจฮวงจุ้ยที่แท้จริงอย่างถูกต้องชีวิตเราก็จะดีขึ้น ด้วยองค์ประกอบของธรรมชาติรอบตัวเรา พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติ เราจะเข้าใจฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยไม่ใช่ความเชื่อ ปรัชญา หรือศาสนา แต่ฮวงจุ้ยคือความจริงของธรรมชาติที่ส่งผลต่อชีวิต